สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรีวิวสินค้าของร้านออโต้บายค่ะ วันนี้นะคะเป็นชุดแต่งสำหรับ Ford Everest นะคะ ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2017 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใส่ครอบกันชนหน้าครอบกันชนท้ายค่ะ พร้อมชุดไฟหน้า Mustang นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบดำเงานะคะ สำหรับตัวนี้กระจังหน้าดำเงาสามารถเลือกโลโก้ที่จะติดตั้งได้นะคะ โลโก้หน้าฝากระโปรงเป็นคำว่า Everest นะคะ ไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เป็น 3 ขีดพร้อมกับเส้นล่างนะคะ LED สีขาวค่ะ เวลาเปิดเป็นไฟ Daylight ก็จะเป็นสีขาวนะคะ หลังจากเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งที่เส้นด้านล่างทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งออกจากทางด้านข้างค่ะ สำหรับตัวไฟต่ำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะติดเป็น LED แบบธรรมดาหรือว่าใส่หลอดธรรมดา หรือจะใส่เป็นหลอดอัปเกรดแบบ GPNE นะคะ เพื่อความสว่างในการใช้งานนะคะ ตัวไฟเลี้ยวของโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบอัตโนมัตินะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ วิ่งเลี้ยวออกค่ะ ต่อมานะคะ เป็นครอบกันชนหน้าด้านล่าง และครอบกันชนหลังด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใส่เพิ่มเติมเป็นตัวคิ้วฝาท้ายมีไฟและโคมไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบนะคะ สำหรับโคมไฟท้ายตัวนี้นะคะ มีทั้งฝาแบบสีสโมกและสีแดงค่ะ ไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบนะคะ หรี่เลี้ยวเบรกถอยเป็น LED ทั้งหมดค่ะ ถอยเป็นสีขาวนะคะ หรี่เป็นสีแดง เบรกเป็นสีแดง สเต็ปขึ้นมานะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งออกด้านข้างค่ะ สำหรับไฟหน้าและไฟท้าย Everest ตัวนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2021 นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ